สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ พบกับช่องนะครับพระเกจินะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมกันนะครับ ก่อนอื่น จะชมพระนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ช่อง พระเกจินะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ครับชมเดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ วันนี้จะเป็นพระชุด วัดบางนมโคนะครับ เป็นพระยุคใหม่นะครับไม่ทันหลวงพ่อปานปลุกเสกนะครับ เดี๋ยวมาชมองค์แรกนะครับ องค์แรกนี้เป็น พระพิมพ์เนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงเม่นนะครับ องค์นี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับ ครับเป็นพระพิมพ์ทรงเม่นนะครับ อันนี้เป็นเนื้อดิน จะอุดผงเก่าของหลวงพ่อปานนะครับ อุดทางที่ทางวัดเขาเก็บไว้นะครับ นี่เป็นผงเก่านะฮะแต่องค์นี้จะอุดไม่เต็มนะครับ จะมีเป็นรอย ปาดลงไปทางด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีรอยขอบนะฮะรอยขอบตรงนี้นะ เนี่ย เป็นพิมพ์ทรงเม่นนะครับ ข้างยันนะครับ เนี่ยแต่ว่าองค์นี้จะอุดอุดไม่เต็มนะฮะ สร้างมาราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ตามตามประวัติที่ที่ค้นเจอนะครับ เขาว่าพระรุ่นนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนวปลุกเสกนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ นะประวัติว่าไว้อย่างนั้นนะครับ องค์นี้จะมีรอยปิดทองเก่านะครับ ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ หกร้อยบาทครับ รวมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจสามารถ ทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ สามองค์นี้จะเป็นพระ ปีเดียวกันนะครับ เป็น รุ่น สู่มาตุภูมิครับ ปีสามสามนะครับ แต่องค์นี้ก็จะเป็นเป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับ ส่วนสององค์นี้จะจะเป็นเนื้อดินนะครับ เดี๋ยวจะมาชมอีกองค์นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ทรงนกนะครับ ข้างยันนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับ ด้านบนจะเขียนไว้ว่าวัดบางนมโคนะครับ แล้ว ด้านล่างนี่ก็สู่มาตุภูมินะครับ มีพศนะครับสองห้าสามสามนะครับ อันนี้เป็นยันเกาะเพชรนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับ ผสมผงเก่าหลวงพ่อปานนะครับ ปีนี้ หลวงพ่อฤาษีเลียงดาวมาปลุกเสกให้นะครับ ตามที่ประวัติที่เขาว่าไว้นะครับ นะครับรุ่นสู่มาตุภูมินะปีสามสามครับ พิมพ์นกนี่ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ องค์นี้นะครับ รวมส่งแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ก็ตามสภาพนะครับ ก็มีกระเทาะบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ อองค์นี้เป็นเปิดผมเปิดคู่นะครับ องค์นี้นะฮะ ขออภัยครับ องค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับ อุดผงเก่านะครับ ผงหลวงพ่อปานนะครับ องค์นี้องค์แรกอาจจะเป็นพิมพ์ทรงหนุมานนะครับ องค์สองเป็นเป็น ทรงปลาหมอโบราณนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมียันมีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ด้านข้าง นี่ครับ ด้านหลังก็จะเหมือนเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ด้านบนก็ เขียนคำว่าวัดบางนมโคนะครับ แล้วก็เป็นยานเกาะเพชรนะครับ ด้านด้านล่างลงมาก็เป็นสู่มาตุภูมิแล้วก็พศนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ นี่ฮะ นี่ผงเก่าเลยนะครับ เดี๋ยวส่งดูผงนะฮะ นี่ฮะ ผงเก่าหลวงพ่อปานนะฮะที่ทางวัดเก็บไปนะครับ เอามาผสม ผงน้ำตาลแล้วก็อุดไว้นะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฮะองค์ไม่ซูมแล้ว ขออภัย นี่ครับ องค์นี้เนื้อเลอะมาทั้งนี้เลยนะครับ ทั้งสององค์นะ อ่า คู่นี้นะครับอันองค์นี้เปิดเป็นคู่นะครับ คู่นี้เอาสองร้อยห้าสิบบาทครับ รวมส่งแล้วนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดินอุดผงเก่านะฮะ คู่นี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถ ทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระเกจินะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ